สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ กรมส่งเสริมการเรียนรู้เผยความคืบหน้าการทำโครงสร้างกรมส่งเสริมการเรียนรู้ค่ะ นายธนากรดอนเหนือผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการรักษาราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เปิดเผยความคืบหน้าการจัดทำโครงสร้างกรมส่งเสริมการเรียนรู้ว่าขณะนี้ได้ข้อยุติแล้วว่าหน่วยงานภายในสกร.ในส่วนกลางจะมี 12 กองประกอบด้วย 1. กลุ่มพัฒนาระบบบริหาร 2. กลุ่มตรวจสอบภายใน 3. กลุ่มกฎหมายและนิติการ 4. สำนักงานเลขานุการกรม 5. กองบริหารการคลัง 6. กองบริหารทรัพยากรบุคคล 7. กองส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ 8. กองส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง 9. กองยุทธศาสตร์และแผนงาน 10. กองส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต 11. กองมาตรฐานความรู้และรับรองวุฒิ และ 12. ศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลและสารสนเทศ ศูนย์เทคโนโลยีและนวัตกรรมการเรียนรู้ และศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ ส่วนระดับพื้นที่จะมีหน่วยงานการศึกษาสถานศึกษากระจายอยู่ทั่วประเทศ ประกอบด้วยสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัด สถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาค สถาบันการศึกษาและพัฒนาต่อเนื่องสิรินธร สถาบันการศึกษาทางไกล และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มเป้าหมายพิเศษ โดยภายใต้สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดจะมีศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ ศูนย์หรือสถาบันการเรียนรู้เฉพาะด้านหรือเฉพาะกิจการ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล และศูนย์การเรียนรู้ในพื้นที่ โดยมีการกำหนดกรอบอัตรากำลังของสกร.ทั้งหมดดังนี้ เป็นข้าราชการ 4,980 อัตรา พนักงานราชการ 15,139 อัตรา และลูกจ้างประจำ 248 อัตรา ทั้งนี้โครงสร้างการแบ่งส่วนราชการและการกำหนดกรอบอัตรากำลังจะแล้วเสร็จประมาณเดือนมิถุนายน 2567 สำหรับกฎหมายลำดับรองที่ต้องออกตามความในพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พ.ศ. 2566 ได้ดำเนินการแล้วเสร็จไปแล้วส่วนหนึ่ง เช่น การกำหนดสถานที่ตั้งของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอและตำบล การกำหนดอำนาจหน้าที่ของศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงรวมถึงการกำหนดให้หน่วยจัดการเรียนรู้มีอำนาจในการรับรองคุณวุฒิให้แก่ผู้เรียนเมื่อสำเร็จการศึกษา โดยมีการออกเป็นประกาศนียบัตรหรือวุฒิบัตรหรือหนังสือรับรองความรู้ เพื่อนำไปสะสมในการได้รับการรับรองคุณวุฒิ นอกจากนี้สกร.กำลังนำนโยบายของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมาปฏิบัติโดยเร็ว 2 นโยบาย ภายในปี 2567 คือนโยบายการจัดการศึกษาเพื่อเด็กอัจฉริยะ โดยความร่วมมือกับสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือสสวท.สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.และสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติหรือสทศ.และการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำ และเตรียมจะหารือกับทางมหาวิทยาลัย ให้ช่วยจัดทำหลักสูตรนักส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อให้ครูและบุคลากรสกร.เข้ารับการอบรม เมื่อจบแล้วได้รับหน่วยกิตไปสอบเทียบระดับปริญญาโทได้ เพื่อเตรียมบุคลากรให้พร้อมปฏิบัติงานใหม่ๆ ตามกฎหมายและโครงสร้างของกรมส่งเสริมการเรียนรู้